โอเคสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยวันนี้เราก็อยู่ในเกม Left โฟร์
ไอสัตว์เข้าเกมไม่ได้ไอสัตว์
Dead นะฮะ <laughs> โอ๊ยทำไมต้องมาพลาดผิดพลาดหลายตอนที่อัดวะเนี่ย
ไอสัตว์ โคตรเหี้ยเลย
ตัดตัดแป๊บนึงตัด
โอเคโอเค โอเค โอเคเข้ามาได้แล้ว
อัดใหม่ก็ได้
โอเคโอเคโอเค
อัดใหม่ก็ได้
โอเค
อัดไปก็ได้
โอเค
ก็อัดไปก็ได้
โอเค โอเคโอเค
I heard the military's got a safe zone north of here.
โอเคแป๊บ นึง โอเคสามสองหนึ่ง
Yeah, let's do it.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยวันนี้เราก็อยู่ในเกม Left four Dead นะฮะ
เฮ้ยเอา พวกกูคืนมาน้องลิน
วันนี้เรา วันนี้เราก็มีแขกรับเชิญชื่ออะไรฮะ
อ่ากรครับกรจากช่อง Empty World
โอเคจากช่อง Empty World นะฮะ
ไอ้สัตว์ ทำไมมันไม่มี ไอ้
อะไร
<laughs> มันไม่มีเสียง intro โทตอนหยิบพวกขึ้นมาก็จริงแต่มันมีเสียงตอนฟาด
ยังไงอะครับมันผิดตรงไหนอะครับ มันต้องแล้วมันเกี่ยวด้วยเหรอพี่ สายก่อน เออพี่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 กรณ์หนูคิดว่าตอนที่ลงวิดีโอหนูคิดว่าหนูต้องเพิ่มคำแนะนำแล้วแหละ
อืมอืมพรัวอาบเลือดพรัวอาบเลือดพรัวอาบเลือด
พี่กรณ์ตอนลงคลิปหนูต้องใส่คำเตือนใช่ไหม
นี่เนี่ย
ฮะ
เออต้องรีโดนต้องรีโดนโดนโดนปั๊ม นี่ไง
เข้ามา นี่คำ
น้องเรียน
อะ เจอยาด้วยอ่ะ
น้องลิน
อะ
ไอ้เหี้ยมีซอมบี้ตามหลัง หลังน้องลินนี่ไงซอมบี้นี่ไงซอมบี้อย่าไปโซซอมบี้ เหี้ยหน้าเหมือนซอมบี้ชิบหายเลย ออกไปออกไปนายซีน
โดนบ้าง
That hurt.
เลิกยิงกูได้แล้วน้องลินหรือหรือมึงอยากโดนฟัวฟาดหน้าล่ะ
อยากโดนเผาอยู่ที่นี่อ่ะ
เฮ้ยดอท
ไม่แหละหรือว่าอยากโดนเผาอยู่ที่นี่ อุ้ยเหี้ย
ไหน ไหนอะไอ้น้ำมัน เหรอ
ที่มืออ่ะ
ใช่ไหมอยู่ที่มือ
ใช่ เราหาเพื่อนกันเถอะนะ
อ๋อ อ๋อ
บอกว่าคนนั้นเหมือนที่ที่ที่กรบอกว่าคนนั้นเหมือนผีใช่ไหมอ่ะหนูเผาผีให้แล้ว
อ่ะขอบคุณมากน้องลิน ในที่สุดเราก็กำจัดผีผีที่ติด ติดตัวเราได้แล้ว ตอนนี้เพื่อนกำลังโดนกระทืบ
ตามชื่อตัวเลย
อืม อืม
โอ้ย
น้องลินผีมันออกมาได้แล้ว
ปล่อยมันไปเถอะ เกือบตกแล้วไงพี่
ไอ้ผีอย่าเข้ามาใกล้นะ
Tracks are down there.
<laughs> ไอ้น้องลิน explosive ammo ว่ะ explosive สิบ
ก่อนพี่ก่อน
ammo อย่ากลาง เรียบร้อย
มันเลย
ไว้กลางตอนที่เรามีปืน
ด่านไปก็เจอเองแหละ
เอฟ สิบหก ก็ได้นี่
ไม่มีไม่รู้ไม่คิดไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
นี่ นี่
ไม่รู้
นี่พลั่วอัศวินพลั่ว
ไม่รู้แล้วฟันอะไร
There's a safe spot just ahead.
อะไรของพี่
Man, I knew we were gonna make it.
นี่นี่มีใครเดินผ่านระเบิดไฟไปปะ
You did good.
กูเป็นคนเดียวนะที่เสียเลือดน้อยกว่าทุกคน กูเป็นคนเดียวนะที่เสียเลือดน้อย
หนูโดนลุมอ่ะ
กว่าทุกคน และดู <laughs> กูเป็นคนเดียวนะที่กูฟาดด้วยพลั่ว
ไอ้นี้มีแค่คนเดียวที่เป็นกลุ่มรูปคนจริงๆเดี๋ยวนะ ทำไมรูปมันคุ้นๆวะ
ไอ้สัตว์ made in China
ชินาซังชินาซัง
China สั่ง อ้าวอ้าวอ้าวเพื่อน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 
เออ เฉยกันสองคนเลย
ไอ้เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยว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 คนที่สามมาแล้ว
เอามอก่อนแล้วกันนะ
<laughs> เฮ้ยหวัดดีหวัดดีครับคุณชื่ออะไรตอบมาตอบหน่อย
ชื่อเท่ครับ
ชื่อเท
เออเออ่
ไอ้เหี้ยพรัว
เท่เหรอชื่อพี่เท่เหรอ
เอ้ยกูมีพรัวสองอันว่ะ เอ้ยเหี้ยกระทามาจากไหนวะเอ้ย
ไม่เป็นไรจะไม่ต้องการ อะไรนะอะไรนะ
เอ้ยน้องริน
หืม
<laughs> วิธีการ
พี่กรณ์หนูต้องการกลัว ไปเลย
ไปเลยไปเลยเราไปพร้อมพวกกัน ชื่ออะไรนะชื่อรินนะ เอ่อคุณชื่ออะไรครับคุณที่คนที่สามอะ
รีแค่นั้นน่ะ ชื่อเทพเทพเทพอ่ะ
เท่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 
เทพเหรอ ชื่อเท่ชื่อเท่เฉย
พี่กรณ์หนูจะระเบิดเอาระเบิดไหม
ถูกต้อง
ชินเน่
ตอน ตอนกูถามว่าเอาระเบิดไหม
เอ่อเอา
อยู่นี่ อุ้ยอยู่นี่
กระสุนเพลิง
แกเม็ด
เออฟาดซอมบี้ทิ้งเลย ฉันร้อนแรงดังกับไฟเออร์
ฉันร้อนแรงกับไฟเยอะอีกแล้วเหรอ
Cover me, gonna heal.
ไอ้สัตว์ ไป
ร้อนแรงไฟเยอะ
ฉันร้อนแรงดังกับไฟเออร์ โอ้ยเหี้ยใครยิงวะหลังกูวะ
Watch where you're... Everyone locked and loaded.
อย่าเด้อวิ
อย่าเปิดประตู emergency เด็ดขาด ใครสนว่าเหี้ย
อืม
ว่าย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 อ้าวโดน <laughs> ใครสนวะ
หนูก็ต้องช่วย แล้วเวลา วอเจ้าได้ไงอะเราไม่เห็นเลยเนี่ย วอเจ้าได้ไงอะ
ไม่รู้ดิ
สวัสดีสปินเนอร์นายวิ่งผ่านหน้าฉันไปเลยนะ
เอ้ยน้องเรนน้องเรนเคยเจอ Spinner เนอร์ฟาดกับเพื่อนไหม
เคย เคยเห็นสปินเนอร์สปินเนอร์วิ่งผ่านหน้าไปเลยอะ แล้วก็
ไอ้เหี้ยซอมบี้ติด bug ไอ้เหี้ยซอมบี้ติด bug
ตาต่อตาประจันหน้ากันแล้วเดิน
ไอ้เหี้ยซอมบี้ติด bug ลอยได้
ปืนนี้หนูชอบอยู่
ไอ้มีด
ไม่ได้ โอ้มาเป็นกระโจนเลย
น้องลินพี่เจอมีด มีด มีดไก่กล้วย
เอาไปเถอะเอาไปเถอะ
Jeez.
แล้วใครโยน
เอ้ย ปล่อยเพื่อนกู ปล่อยเพื่อนกู ปล่อย ไอ้สัตว์ซ็อกกี้
กี่ ยากกี่
It's through this tunnel.
ไอ้คุณเท่ไอ้คุณเท่คุณเท่เหมือนผีมากเลยอะหน้าคุณเท่อะ
โอ้ยเหมือนผีตรงไหนอะ
มันสีดำมันสีดำมันสีดำ
ช่วยไหมคุณเทพ
ผีสีดำ
แห้วเลย
<laughs> ผีสีดำเฮ้ยเหยียดคนดำชิบหายเลย
โอ้โห เกิน
<laughs> สีดำ
ระวังหลังฮะ
เฮ้ยเฮ้ยผมมีมายากลโชว์คุณเว้ยคุณเห็นเหล็กตรงนี้ไหม คุณรู้หรือเปล่าว่าผมสามารถทะลุเหล็กได้ เอ้ย
เฮ้ย
จริงดู เห็นไหม เอ้ยคุณเห็นดิ ปกติผมอยู่เมื่อกี้ <laughs> เอ้ย ดูดิ <laughs> ดูดิ
เดินผ่านเหล็ก
ยอมอะ
เซิร์ฟเวอร์ขยะเซิร์ฟเวอร์ขยะ
เหลือ
Weapons here.
เหลือเชื่อ
เซิร์ฟเวอร์ขยะ
นี่ทุกคนยังลืมหรือเปล่าว่าฉันอัดวิดีโออยู่
ไม่ลืม
อ๋อฮะ
ไม่ลืม
เออกดต้องไปนั่งกด
ไอ้เหี้ยฟัว
ต้องไปนั่งต้องไปนั่งแปลใช่ไหมฮะ
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้พลั่วของจริงอันนี้พลั่วของจริง เฮ้ยอันนี้พลั่วของจริง
คำเดียวนะต้องไปนั่งแปลใช่ไหมก็ต้องไปนั่งแปลใช่ไหมคะ แปลเป็นภาษาอังกฤษ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยสัตว์ใครแม่งเล่นประตูวะ
จะเปิดปิดประตูทำไม
ใครแม่งเล่น
Job
เปิดปิด
ประตูวะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนมีเหมือนมีใครเข้าแชท
ใครแม่งเล่นประตูวะ
สวัสดีวัยรุ่นเจแปนทุกท่าน
เอ้ยสวัสดี
เอาพี่ป๋องเหรอ
เอ้ยคุณอ๋อคุณป๋องคุณป๋องไอ้เหี้ยกูเสียงเหนื่อยแก
ว่าไง ว่าไงวัยรุ่นเจแปน
ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์เก็บเข้าไม่ได้แก
แหวแย่ว่ะ
ป๊าป๊า
โอเคเข้ามาได้แล้ว
ป๊า มาคนเดียวเหรอ
เรียบร้อย เรียบร้อย
ไม่ไม่ใช่
อะไรกันครับเนี่ย
เฮ้ยน้องรินพี่ชนะน้องรินคนเดียวเว้ยเพียงแค่ซอมบี้ตัวเดียวพี่ฟาด ใครไม่ฟาดกูวะ ไปละ
เจอเจอแถวบ้านไง
เดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยว
ขอฮิวตัวเองก่อน
มามา
Watch my back.
มามาอย่าตัดหัวให้อย่า
ฮีน
ฮีนไง
ประหารให้
ฮีนไง
ประหารกันเถอะนะ
ฮีน ฮีนฮีนที่มันมีลอลิง
ใครคิด
This side passage better lead somewhere.
เสีย
Stay positive, guys. I got a good feeling about this.
Got a weapon here.
เปิดสิคะ
สับทีหน้าแหกเลย
ยังไม่โดนเลย
There's a boomer out there.
โอเคไม่มีอะไรมากมาแวะดูเฉยๆไปแล้วบ๊ายบาย
ใครจะยิงยิงใครจะ
สับ สับหน้าหันไง
ขอให้โชค
ยิงคนก็ยิงนะ
สับหน้าหันไง
ดี ขอให้สนุกกับการเล่น เอ่อ ซ้ายสี่ขวาสองเฮ้ย
โอ้
ซ้ายสี่ตายสอง
ไม่กล้าไปเลยอ่ะ
ขอให้สนุกนะกับการเล่นซ้ายสี่ตายสองโชคดี
ทุกคน
ซ้ายสี่ตายสองอ่ะ
ไป
มุกใหม่นะเนี่ย
ได้ไหม ตอนยิงวิชเลยไหม
Stop! That witch is getting mad as hell.
มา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  มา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 
ตบวิตบวิตบวิไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโดนลากไอ้เหี้ยโดนลากอ้าอ้าอ้าไปกูไปกูไปกูไอ้สัส
มามา
ไอ้วิทย์กดเลย
ปล่อยยังไงล่ะเนี่ยทีนี้
กดขี้ขวาเอาก็ได้นะ <laughs> กดขี้ขวาเอาก็ได้นะ น้องรินเอากดขี้ขวาเอาก็ได้นะ
อันนี้ลุกเลยพี่
Hell with this.
อืม
บันนี่ฮอกไม่ได้เหรอ
รู้สิ
Bet we can get to the tracks from that building.
เอาเฮ้ย สงสัย
This just ain't my day.
เวลา มันบั๊กแฮะวิดีโอมันบั๊กอยู่ที่หนึ่งนาทียี่สิบสองวิ
เชี่ย พ่อพ่อมา
Charger!
พ่อมา พ่อมา
Help!
เมื่อกี้พ่อหนูก็มาเหมือนกันพี่
<laughs>
หนูก่อนได้ไหม
ซีดประสาทซีดซีดประสาทซีด ซีดประสาทซีด ซีดประสาทซีด
I can get you to your feet, but just barely. Look, if we don't get you some first aid, you're not gonna survive another.
Thanks.
ทำไมกูได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง
People might have to go on without.
Don't worry, I'm not gonna let you Come on, up you go.
Thanks, bro.
Hold on.
ทำไมกูได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง
ในชีวิตจริงหรือในเกม
ในเกม
Thanks a lot.
Sure thing, man.
ก็ไม่รู้เหมือนกัน ดอกเดียว
แรงนะพลั่วพลั่วนี้แรงนะ
ภาวะ
พลั่ว
ภาวะใกล้ตาย
ไม่ได้เวลาประหารชีวิตประหารประหาร
ภาวะตายห่า ไม่ใช่ภาวะใกล้ตายนะมันต้องเรียกว่าภาวะตายห่า
I'm taking this shot.
เอาเอเคไหมเอา
<laughs> ถ้าตายห่าคือตายเลย
เอเคหน่อยไหมเอา
หรอ
เอ เค หน่อยไหม
Careful!
ได้
I hear a hunter!
เฮ้ย เอากูโดนอีกแล้ว
ตอนหนูเจอเรื่อยอ่ะ
กูโดนรอบสาม
เจอเรื่อยอ่ะ
Charger!
พ่อมาโอ้โหมาสองพ่อเลย เดี๋ยวเต็มหน้า
เจอเหรอ
กระทะฟาดหัว
มาโทรมา
รัวรัวฟอนนารัวฟอนนา รัวฟอนนา
เออเลือดแดงแล้ว
พองมา ตะบง เฮ้ย
Grabbing first aid.
เอ้ยเอ้ยคุณน้อเอ้ยคุณพี่
Cover me.
ของให้
Let me heal you up.
อยู่นิ่งๆคุณนี่ เรียบร้อย
Thanks. I owe you one.
Sure thing, kid.
ผมชอบ Explosive Ammo กว่า
ออกออกแป๊บเดี๋ยวมา
โอเค
Hunter!
ไอ้เหี้ยฟาด ฟาด Hunter ตีไอ้เหี้ยปลัวฟาด Hunter ทีเดียวตายห่าเลยสัตว์
Hey, man, that's not cool.
มันฟาดกะมันฟาดเผื่อไม่ได้เหรอ มันฟาดเผื่อไม่ได้ เย้ได้ปืนเทพแล้ว ลูกมา ลูกมา อ้า Charger พ่องมาน้องลิน
Boomer! Watch out!
ใครไม่เปิดวะ
Here they come.
Go, go, go! Oh, God damn it, watch your fire! Fire in the hole!
จุดไฟ
Cover me. Roger that.
ช่วยหน่อย ตอนนี้กำลังฮิวตัวเองอยู่ ใช้พวกเคลียร์ทาง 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 เชี่ยอีกแก คลิกขวา รอดไว้ ดูดิ น้องรินยังอยู่ปะ เยี่ยวเหรอ
ยังอยู่ยังอยู่แม่โทรมา
เฮียใครวินฮันเตอร์วะ <laughs> เย่ ถอดแม็ก เสียบแม็กใหม่ เปลี่ยนแม็ก Explosive Shotgun เปิดประตู เปิดออกดู รีคอยมันช้ามากอะ
I'd rather have a grenade, but this will do.
เชียร์ฮันเตอร์
Hunter Pounce Francis!
ใส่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 แมกกาซีน เตรียม ฟาดไอ้ตีด้วยพลั่ว กูคืออัศวินพลั่ว โว้ย เข้าใจโบ
Reloading.
The tracks are down there.
ไอ้เหี้ยกูเหยียบซอมบี้มันมาริโอเลยอะ กูเหยียบไอพีเป็นมาริโอเลย วิช ในเนี้ยเห็นอยู่
Watch your ass!
ทำไมกูตีมันไม่ตายวะ
You gonna make it?
I've had worse.
You're fine. Stop it!
I owe you one.
I feel like... Hold up. This'll help.
ขอบคุณครับ
Ah, thanks a lot.
เออทำไมกูเงียบวะทำไมแม่งเหมือนอยู่คนเดียว เตรียม อัดหน้ารัวๆเฮียไอสัตว์ทำไมกูอัดหน้า
How bad are you? Up and at 'em.
That's one I owe you.
เฮ้ย
Let me patch you up.
ไปบอ ม
Come on, let me patch you up.
เอาไปแดก
Wait up, this'll only take a second.
ฮิวต่อได้ยัง
Reloading. I know we gotta move, but I gotta heal you.
Ah, thank you.
Behind you! Don't shoot that car!
ต่อยความวินาศสันโลอยู่นอก
I'm reloading.
A machine gun?
ห้องขี้
Ready?
ตรงนี้อย่าไป
Okay.
ตายแน่ ทางไปคือด้านบนเหรอ หรืออ้อมล่าง ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้
Heads up!
แม่งลงมาถึงชั้นล่างเลยอ่ะ ขึ้น
Up the stairs.
ขึ้นบันไดเหรอ
Hey, man, that's not cool.
Weapons here!
น้องรินยังไม่ออกมาอีกเหรอ
Through here. Reloading!
ลงไปตายแน่นอน
Whose side are you on, kid?
Reloading!
Reloading.
Reloading! Will you not?
เชี่ย Smoker
Go!
รีโหลดแป๊บ
Get to the train!
โอ้ยสัตว์ ซอมบี้มึง spawn จากรถเนี่ยนะ โอเคกูรู้แล้วไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไม่ปีนมาปิดปิดปิดไม่ให้น้อง
Outstanding.
อือหือ อือหือ โอ้ มันน่าเบื่อจังเลยไม่มีคนพูด งั้นจบพาดแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ อย่าลืมแชร์คลิปกูด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่ Adios.